สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะปัญหาไฟป่าถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่เป็นสาเหตุของการทำลายผืนป่า และก็ยังก่อให้เกิดปัญหาหมอกควันปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือ ปัญหาไฟป่าและหมอกควันถือเป็นปัญหาเรื้อรังในเขตพื้นที่ภาคเหนือทำให้ส่งผลกระทบทั้งผืนป่าและประชาชน จึงมีการประชุมหารือแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน โดยใช้พื้นที่จังหวัดเชียงรายเป็นต้นแบบในการถ่ายทอดองค์ความรู้ในครั้งนี้
การทำงานในรูปแบบของภาคประชาชนที่สามารถจะเชื่อมโยงพูดคุยเรียงร้อยนะครับกับหน่วยงานภาคราชการกับภาคีเครือข่ายอื่นทั้งองค์กรภาคเอกชนทั้งท้องถิ่นท้องที่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะเชื่อมโยงในการสร้างจิตสำนึกให้เกิดรักหวงแหนและก็จะมาสู่การสงวนฟื้นฟูรักษาร่วมกันเนี่ยครับไฟป่าและหมอกควันเป็นประเด็นใหญ่ระดับภาคจึงรวมตัวกันแก้ไขปัญหาสะท้อนปัญหามันจึงเป็นที่มาของการรวมกันของเครือข่ายทสมล้านนา
แนวทางสนับสนุนเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือการพัฒนาเครือข่ายที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและส่วนที่สองก็คือการขยายเครือข่ายให้ครอบคลุมทั้งจังหวัด
แม้ว่าหลายๆหน่วยงานให้ความสำคัญกับปัญหาไฟป่าและหมอกควันเข้ามาช่วยแก้ปัญหาแต่จำนวนของเจ้าหน้าที่อาจจะไม่เพียงพอต่อผืนป่าที่มีหากประชาชนในพื้นที่ให้ความร่วมมือและเข้าใจและหวงแหนผืนป่ามีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังกันอย่างจริงจังแล้วเชื่อว่าปัญหาก็จะลดน้อยลงหากการดำเนินงานของทสมทั้งเก้าจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือประสบความสำเร็จเชื่อว่าเราจะได้เห็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นรวมถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนในพื้นที่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ